แม่กินน้ำ
โอ้โห
เฮ้ยอะไรนะครับตังหล่นโอ้โหคุณพี่ขอบมากครับ อืม ไม่ใช่คุณพี่ แต่สามารถมอบแบงค์พันให้คุณพี่ได้นะครับเต้นดีมากนะครับขอบคุณคุณพี่แดนเซอร์ทุกคนด้วยนะฮะ
โตโต้แดนครับ
ใช่ขอบคุณอะไรนะ
โตโต้แดน
โตโต้แดนนะฮะขอบคุณมากนะครับเต้นดีมากนะแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีแดนเซอร์ผมเชื่อเลยว่า ดนตรีบนเวทีจะไม่สนุกนะฮะต้องขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะครับผม ยังไม่จบนะครับเราเหลืออีกหนึ่งผลงานเพลงสุดท้ายนะครับผมก่อนที่เราจะไปพบกับศิลปินรุ่นใหญ่นะครับผม
รุ่นใหญ่นี่หมายถึงยังไงฮะ
เขาเป็นศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดไง
อ๋อ
ค่ายเขาใหญ่
อ๋อค่ายเขาใหญ่นึกว่าเขาแก่
วันนี้อยากให้พูดนะ <laughs> ไอ้หนุ่มเครื่องไฟครับผมผลงานเพลงสุดท้ายนะครับ คุณแม่ดีใจผมจะไปหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เตรียมใจน้องคนจึงไปรับจ้างเดินทางรับงานที่จางไกลไกล งานบุญหรือว่างานขึ้นบ้านใหม่ เต็มใจมุ่งไปรับใช้ทุกงานราคาก็พอต่อรองกันได้ บางรายก็มาเรียกใช้ไหว้วานหาเฮเพราะเป็นดีเจชาวบ้านชื่นบานเมื่อท่านได้ฟังเพลงด้วย ขอมอบเพลงนี้ ให้แม่ครัวทุกคน น้ามาป้า อ่อน น้องอุบลคนสวยฝีมือแกงป่า ของน้า สำรวยแม่ผมเองนะลูกสาวก็สวย แกงอร่อยถูกใจ จำลาเพราะงานเลิกลาแล้วนั้น จากกันแล้วอย่าลืมคนเครื่องไฟ มีงานแล้วคงได้พบกันใหม่ ฝากใจของคนเครื่องไฟไว้ด้วย เจ้าเจ้าเจ้า ขอมอบเพลงนี้ ให้แม่ครัวทุกคน น้ามาป้าอ่อน น้องอุบลคนสวย ฝีมือแกงป่า ของน้า สำรวย ลูกสาวก็สวย แกงอร่อยถูกใจ จำลาเพราะงานเลิกลาแล้วนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่แม่ได้ยินเสียงชัดแจ๋วเลยนะคะ
จากกันแล้วอย่าลืมคนเครื่องไฟ
กดแชร์เยอะนะคะสวัสดีแม่ทุกคนนะคะ
มีงานแล้วคงได้พบกันใหม่ ฝากใจของคนเครื่องไฟไว้ด้วย ขอฝากใจไว้กับพ่อพี่น้องชาวสุพรรณบุรีทุกท่านด้วยนะฮะ ผมมีงานหน้านะครับผม ขอบคุณพระจติยพรที่เกิดให้โอกาสผมเข้ามาร้องอีกก็จะมามอบความสุขทุกท่านอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมมากครับ
เสียงตบมือดังๆหน่อยเลย